ความเข้าใจผิดของคนที่มีมิจฉาทิฏฐิ คิดว่าการจะเจริญทางโลกเนี่ยเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญ เจริญด้วยความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายนี้ จะต้องเอ่อ ทำบาปกัน ถ้าไม่ทำบาปแล้วมันจะไม่รวยกัน เพราะเขา ไม่รู้ผลที่จะเกิดขึ้นกับจิตใจของเขา อย่าว่าแต่ไม่รู้ว่าผลเลยไม่รู้ว่าจิตใจของเขามีหรือไม่มีเสียด้วยซ้ำไป คนที่มีมิจฉาทิฏฐิส่วนใหญ่นี้ จะคิดว่าจิตใจกับร่างกายนี้เป็นตัวเดียวกัน จิตใจกับร่างกาย มาด้วยกันไปด้วยกัน พอร่างกายตายไปจิตใจก็ตายไปกับร่างกาย แล้วก็จบเขาเรียกว่าตายแล้วศูนย์ นี่คือมิจฉาทิฏฐิ ถ้ามีมิจฉาทิฏฐิแบบนี้ก็ไม่รู้จะไปกลัวทำบาปเลยถ้ามันไม่ผิดกฎหมาย ถ้ามันผิดกฎหมายก็ยังอาจจะต้องไปรับโทษอยู่ แต่ขนาดบางทีผิดกฎหมายก็ยังพยายามหลีกเลี่ยงกันพยายามหลบซ่อนกัน เพราะ ความอยากร่ำอยากรวยนั่นเอง ความอยากเจริญทาง ลาภยศสรรเสริญสุข จึงพยายามหมกเม็ดกัน ปกปิดความชั่วของตน เพื่อจะได้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เพราะถ้าไม่ทำชั่วไม่ทำบาปมันจะไม่ก้าวหน้า อันนี้ เพราะคิดว่า ถ้าไม่ถูกจับก็รอดตัวไป แต่เขาไม่รู้ว่าจิตใจของผู้ที่ทำบาปเหล่านี้ ไม่ได้เป็นมนุษย์แล้ว ร่างกายเป็นมนุษย์ แต่จิตใจอาจจะเป็นเดรัจฉาน ถ้าทำบาปด้วยความหลงด้วยความไม่รู้ ว่ามีผลบาปตามมาอย่างพวกที่ฆ่าสัตว์เป็นอาชีพนี่ทำมาหากินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ไม่ผิดกฎหมายเขาคิดว่าเมื่อไม่ผิดกฎหมายเขาก็ไม่ถือว่าเขามีความผิดอะไร แต่ทำกฎแห่งกรรมนี้มันมีความผิด ทำบาป ทำร้ายชีวิตของผู้อื่นนี่ทำ มีผลตามมา คือใจจะเป็นเดรัจฉาน แล้วพอร่างกายที่เป็นมนุษย์นี้ตายไป ก็จะไปได้ร่างกายของเดรัจฉานต่อไป จะไม่ได้มาร่างกายของมนุษย์จนกว่าไปใช้บาปให้หมดก่อน ใช้บาป ฆ่าไก่ร้อยตัวก็ต้องไปเกิดเป็นไก่ร้อยครั้ง พอ พอหมดแล้วถึงจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ นี่คือกฎแห่งกรรม กฎที่ มีผลต่อจิตใจ เป็นหลัก ผลที่เกิดกับร่างกายนี้เป็นผลรอง หรือเป็นผลไม่แน่นอน คนทำบาปนี่ร่างกายอาจจะปลอดภัยไม่ต้องถูกจับไปลงโทษ ไม่เข้าคุกเข้าตาราง เช่นทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอาชีพนี่ทางกฎหมายเขาไม่เอาเอาเรื่องเอาราว แต่ทางกฎแห่งกรรมนี้เขา เอาแน่นอน ที่นี่ก็จะมีแสดงธรรมทุกวันเสาร์วันอาทิตย์กับวันพระ แล้วก็วันหยุดราชการ แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็ไม่มีการแสดงธรรม แล้วก็จะไม่มีการรับแขก ถ้ามาวันอื่นก็จะไม่มีใคร ก็พอเห็นว่าไม่มีใครก็อย่ามาอย่าไปเคาะประตูเรียกเพราะเคาะก็ไม่เปิดรับนะ ขอให้รู้ว่ารับแขกเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ วันพระวันหยุดราชการและวันหยุดชดเชย วันอื่นก็ขอเวลา พักบ้าง